สวัสดีจ้า มาอีกแล้วจ้า <laughs> คลิปนี้นะคะคอนเทนต์นะคลิปนี้นะคะ ปุ้ยขอบอกก่อนนะคะ ว่าปุ้ยจะพูดเกี่ยวกับ Northern Ireland นะคะ ซึ่งเป็นประเทศที่ปุ้ยอาศัยอยู่นะคะ ซึ่งปุ้ยอาศัยอยู่ที่เบลฟาสต์ Northern Ireland นะคะ ตอนนี้ปุ้ยอาศัยอยู่กับ แฟนของปุ้ยนะคะ แล้วก็ลูกสาวนะคะ ซึ่ง ที่นี่นะคะ Northern Ireland ที่ปุ้ยอยู่นะคะ บรรยากาศ จะเย็นสบายนะคะ ไม่ค่อยร้อนนะคะ เหมือนที่ประเทศไทยจะณตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 4 องศาเซลเซียสนะคะ และนะคะ วันนี้ปุ้ยจะมาพูดณคอนเทนต์นี้นะคะ ณคลิปนี้นะคะ ปุ้ยจะมาพูดเกี่ยวกับ สัญชาติ Northern Ireland นะคะ ซึ่งฟังก็รู้แล้วนะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Northern Ireland นะคะ แต่ Northern Ireland อะ ที่ปุ้ยอยู่อ่ะ มันอยู่ในตระกูล UK นะคะ ซึ่ง อย่างที่ปุ้ยอธิบายไปนะคะ ตระกูล UK สหราชอาณาจักรนะคะ ก็จะมีอังกฤษ นะคะ สกอตแลนด์ เวลส์ Northern Ireland นะคะ สี่ประเทศนี้นะคะ เราเรียกว่าสหราชอาณาจักร ซึ่งเป็นตระกูล UK และเวลาจะทำเอกสารปุ้ยเคยได้พูดคุยไปแล้วนะคะ ในหลายๆคลิปนะคะว่าเราจะต้องไปทำเอกสารหรือว่าต่อพาสปอร์ตน่ะ เราจะต้องบินไปที่อังกฤษเท่านั้นนะคะ ณ กรุงลอนดอนนะคะ ดังนั้นนะคะ ประเทศที่ปุ้ยอยู่นะคะ อยู่ในสหราชอาณาจักร UK นะคะ ชื่อนะคะก็บอกอยู่แล้วว่า Northern Ireland นะคะ ก็คือ ไอร์แลนด์เหนือ นะคะ แต่ดันไปทำเอกสารอยู่
This one's a better car,
ที่อังกฤษนะคะเพราะ
but this is a more unusual car.
ฉะนั้น Northern Ireland เหนือที่ปุ้ยอยู่ณ
Yeah. You needed £10,000 for a good one for a while.
ปัจจุบันนะคะ ที่ปุ้ ยบอกว่าปุ้ยอยู่เบลฟาสต์ น่ะ
You might need
มันมีอยู่สองสัญชาติ
13, 14, 15 for a really nice one now.
ไม่งงนะคะ มีอยู่สองสัญชาติ
But they're a Marmite car, aren't they? You either love them or you hate them. They're a bit unusual, aren't they?
ซึ่ง
They're not my cup of tea, if I'm honest.
Northern Ireland อ่ะ
Them lamps just look like complete afterthought, don't they?
มันจะ มี ครึ่งอังกฤษกับครึ่ง
Is a little monster.
ไอร์แลนด์
Oh, yeah, they're quite popular.
นะคะ
Yeah, oh yeah, I'm
ดัง นั้นนะคะ
not one,
ประเทศที่ปุ้ยอยู่ Northern Ireland จึงมีสองสัญชาตินะ
they are very popular, yeah.
คะ
Yeah, lots of people like them.
ก็คือ
I suppose they are a street-looking little thing, aren't they?
สัญชาติ ไอริช แล้วก็บริติช
I don't mind little midgets. A bit small, really.
ฟังไม่ ผิดนะคะ
They're a bit small for me.
มีสองสัญชาติ
I'm not the biggest guy in the world, but you're knocking elbows and getting in and out.
ก็คือ ไอ ริช และบริติช
And yeah, MGB's the smallest I like to go.
เวลาจะทำพาสปอร์ต นะคะ จะต้องทำ
There is the consolation of a fast Ford, though.
พาสปอร์ต ทำ อย่างใดอย่าง
I like this. I don't know why I haven't driven it yet.
หนึ่งก็ได้จะเป็น พาสปอร์ต
And I don't suppose I'm going to get a chance to drive it, am I?
ไอริชก็ได้
Because look, it's all boxed in.
จะเป็น พาสปอร์ต
But
บริติชก็ได้ แล้วแต่นะคะ
the little bit I did drive it, literally round Yard now, look, it felt real tight.
ถาม ว่าอะไรทำง่ายกว่ากันไอริชทำ
When you drive a lot,
ง่ายกว่านะคะพา
you can jump in something
สปอร์ตไอริชจะ
and you feel straight away, you think, oh, pedals feel a bit spongy, steering feels a bit vague, whatever it might be.
ทำง่ายกว่า พาสปอร์ตบ ริติช สำหรับคนไทยที่มาอยู่ Northern Ireland นะคะเพราะว่า
But this feels and sounds quite responsive, and it sounds like it's going to be quite a nice thing to drive.
British น่ะส่วนมากนะคะ สัญชาติ British เนี่ยส่วนมาก
With its cut-out switches and roll cage, the RS is more or less ready to take part in club rallies.
จะเป็น อังกฤษ นะคะ แต่ประเทศ
Probably 7 out of 10 buyers of this type of thing think they're a bit of a race driver anyway, don't they?
ปุ้ยอะอยู่ระหว่าง อังกฤษกับ ไอร์แลนด์ ก็เลยเป็นสัญชาติ
So the fact it's got a roll cage in already will just,
ไอริชก็ได้ ซึ่งประเทศที่ปุ้ยอยู่
yeah.
Northern Ireland จะเป็นผสมอังกฤษ
But no, it's a funny little car, that, isn't it?
แล้วก็
For Ford, the gaps in that are nice.
ไอร์ แลนด์
Panels all fit quite well.
ผสม อังกฤษ
Cleverly thrown together.
นะคะ
So all in all,
ดังนั้นประเทศนี้นะ คะ Northern Ireland อยู่ระหว่างอังกฤษแล้วก็ไอร์แลนด์
quite a funny little car, that.
ดังนั้น Northern Ireland ที่ปุ้ยอยู่นะคะ จึงสามารถใช้ได้สองสัญชาตินะคะ แฟนปุ้ยสามารถใช้ไอริชก็ได้ British ก็ได้ ปุ้ยก็เป็นไอริชก็ได้ British ก็ได้นะคะ ถ้าเป็น British จะต้องเป็นยังไง เดี๋ยวปุ้ยมาเล่าให้ฟังอีกคลิปหนึ่ง แล้วถ้าเป็นไอริชต้องทำยังไง เดี๋ยวปุ้ยมาคุยให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขาจะมีstep ของเขาในการทำเอกสารของไอริชก็เป็นแบบหนึ่ง British ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ละ step มันยากแล้วก็การจ่ายค่าทำสัญชาตินะคะ ก็ต้องใช้ตังค์เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวปุ้ยมาเล่าให้ฟังอีกหลาย ๆ คลิป เราจะต้องเจอกันอีกหลาย ๆ คลิปนะคะ ใครอยากรู้นะคะ อยากให้ปุ้ยแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับอะไร ถ้าปุ้ยสามารถทำคลิปแล้วก็ตอบได้ เดี๋ยวปุ้ยมาคุยให้ฟังนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ปุ้ยต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
James May's Moped.